มาค่ะพี่ๆใครนะคะที่กำลังมองหารถไซส์เล็กอยู่นะคะหนูบอกเลยต้องคันนี้ค่ะ Swift แล้วราคาเพียงแค่ 199,000 เท่านั้นพี่ๆแล้วบอกเลยนะคะว่าสวยมากๆกับตัว Swift คันนี้นะคะคันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่ด้วยนะพี่ๆหนูบอกเลยสวยจริงๆเดี๋ยวถ้าปรับสภาพเสร็จนะพี่ๆหนูบอกเลยว่าสวยกว่านี้อีกนะคะใครที่สนใจก็อย่าลืมทักมาหามี่ได้เลยนะคะ 0845145493 นะพี่ๆก็จะได้ทะเบียนสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าค่ะพี่ๆว่าจะสวยแค่ไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมี่พามาชมรถเข้าใหม่เป็นตัว Swift นะคะคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 199,000 เท่านั้นพี่ๆแล้วคันนี้นะคะ เป็นรถ Swift ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เหมาะกับคนน่ารักน่ารักและก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ คันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวนะพี่ๆว่าแบบว่าจะได้รถเลอะๆไปแบบนี้หรือเปล่านะคะคันนี้นะคะไม่เคยโดนชน ไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำนะคะ เพราะว่าทางเพชรยนต์ไม่มีการรับรถแบบนั้นมาแน่นอนค่ะ อาจจะมีรอยนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงทางหนูมีเก็บสีให้นะคะ เป็นพวกรอยหินกระเด็นใส่อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูตัวโช้คก่อนเลยนะคะ ตัวโช้คด้านในเดิมๆนะคะ ไม่มีการทำอะไรใดๆมาทั้งสิ้นเนาะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆตัวไฟเลี้ยว มีให้อยู่ตรงกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารักเนาะ มีเสาอากาศอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ให้ดูตัวกระจกก่อนนะคะ ภายในนะคะ เป็นแบบนี้เลยพี่ๆไม่ต้องแบบกังวลเลยว่าทำไมรถเยอะรถเลอะรถมีรอยอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าคันนี้พี่ๆเป็นรถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยมี่เอาไหมพี่ๆดูคนแรกเลยนะคะ มา เดี๋ยวมี่ให้ดูตัว ที่เขาเรียกกันว่าเม็ดอาร์คนะคะ อย่างที่ให้มี่ให้ดูทุกๆคลิปเลย สักครู่นะคะ นี่ตัวนี้นะคะพี่ๆเขาเรียกว่าเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คจะต้องเรียงสวยแบบนี้เลยนะคะมีให้พี่ๆดูชัดๆแบบนี้เลยเห็นไหมกล้องมันไม่โฟกัสอะเดี๋ยว มี่ปรับแสงก่อน โอเคมี่ปรับแสงแป๊บนึงนะคะ ให้ดูว่าตัวเม็ดอาร์คนะคะ ยังเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้อยู่เลยนะพี่ๆตัวเม็ดอาร์คนะคะมีความเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้เลยเนาะ เรามาที่ตัวน็อตกันดีกว่า ตัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ๆทั้งด้านบนและด้านล่างเลย ทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลย ให้ดูตัวเกียร์นะคะ ไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยอะไรเลยนะพี่ๆเพราะว่าอย่างที่มี่บอกนะ ถ้ารถจมน้ำมาดูได้อยู่หลายที่เลยนะคะคันนี้มี่ให้ดูตรงนี้เลย เพราะว่าตรงนี้นะคะไม่มีการมีสนิมหรืออะไรใดๆมาทั้งสิ้นนะคะ เพราะคันนี้ไม่เคยจมน้ำไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำมาเนาะเรามาดูตัวฝากระโปรงกันเลยค่ะ ตัวที่เปิดฝากระโปรงอยู่ตรงนี้นะคะพี่ๆ เดี๋ยวมี่ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้พี่ๆดูสักครู่หนึ่งนะคะ มาค่ะพี่ๆเปิดฝากระโปรงเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มดูตัวน็อตกันก่อนเลย ตัวน็อตนะคะเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่ๆไม่มีการไขหรือการเอาออกอะไรมาเลยนะให้พี่ๆดูนะคะไล่ตั้งแต่ตัวน็อตแก้มมาเลยไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวเครื่องไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนมาหรือทำอะไรใดๆมาเลยนะคะ ตัวเครื่องเดิมๆนะคะ ออกมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะพี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องฟิล์มรถเรื่องแบตเรื่องอะไรพวกนี้นะคะ ทางเพชรยนต์มีเปลี่ยนให้แน่นอนค่ะ ขอแค่พี่ๆนะคะ ได้เข้ามาทดลองขับดูถ้าถูกใจแล้วจองกับทางมี่นะคะ เรื่องรถไม่ต้องห่วงเลย มี่จัดการให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ พี่ๆก็จะได้รถสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ คันนี้พี่ๆยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ อาจจะมีแบบเลอะบ้าง มีฝุ่นบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยพี่ๆพอรถปรับสภาพแล้วนะคะ1รอบ เพื่อที่จะตั้งขาย2นะคะ ปรับสภาพรอบ2นี่ก็คือ ปรับสภาพตอนที่แบบว่าพี่ๆจะมารับรถแล้วนะคะ จะมีการ เคลือบสีนะคะทำสีนิดหน่อยทำสีก็คือเก็บรอยเก็บรายละเอียดนะคะ ที่แบบมีหินกระเด็นใส่ฝากระโปรงอะไรประมาณนี้ แล้วก็คันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ทั้งข้างหลังและข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ กับตัว Swift คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะพี่ๆ โอเคมาค่ะพี่ๆโชคดีมากๆนะคะเพราะตอนนี้สต็อกรถเข้าใหม่กำลังเอาลงมาตรงนี้นะคะ เพื่อรอปรับสภาพ บอกเลยนะคะ รถเข้าใหม่ไม่ได้มีแค่นี้นะพี่ๆมีอีกเยอะเลย ถ้าพี่ท่านใดนะคะ อยากดูว่ารถเข้าใหม่มียี่ห้ออะไรบ้างนะคะ ไปดูได้เลยที่มี่เพชรยนต์นะคะใน TikTok นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังด้านฝั่งคนนั่งกันบ้างดีกว่า ด้านฝั่งคนนั่งนะคะ ไม่มีอะไรแบบพังหรือเสียหายเลยนะ เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ให้ดูตัวน็อตนะคะ ตัวน็อตฝั่งคนนั่งกับฝั่งคนขับเหมือนกันเด๊ะเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีการทำอะไรมาจริงๆนะพี่ๆ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ภายในนะคะ ก็จะกว้างประมาณนี้เลย ด้านหลังก็นั่งสบายอยู่นะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังมีที่วางแก้วให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะ ตึงๆ ไม่มีหย่อนไม่มีย่นไม่มีอะไรเลยนะคะ มาด้านหลังรถกันดีกว่าค่ะ มีเปิดท้ายก่อน ตัวด้านท้ายนะคะ พี่ๆมีอันนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดเอาออกก็ได้อะไรก็ได้ได้หมดเลย พับเบาะได้ไหมพับได้นะคะ พี่ๆคันนี้ถ้าสมมติว่าพี่ๆถามว่าพับได้ไหมหนูบอกเลยว่าคันนี้นะคะ พับได้แน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะพี่ๆแล้วก็ด้านหลังนะคะ มีตัวลมยางให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครบๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนี่ ตัวซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่นะคะให้ดูชัดๆเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการชนหนักหรือพลิกคว่ำหรืออะไรมาเลยนะคะ เพราะว่า ซีลทางมะพร้าวอย่างที่มี่บอกพี่ๆทุกคลิปเลยนะคะ ว่าไม่มีการ ชนหรืออะไรมานะคะ ต้องเป็นสีทางมะพร้าวต้องเป็นสีเปลือกไข่สีครีมๆอ่อนๆแต่ถ้าชนหนักมา อาจจะเป็นสีเทาหรือสีอื่นอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้นะพี่ๆถ้าสมมุติว่าของมันใหญ่อะแล้วแบบเราต้องพับเบาะเราสามารถเอาอันนี้ออกได้นะถ้าไม่จำเป็นอะ เอาออกแล้วเก็บแล้วก็เอามาใส่ใหม่ได้นะคะ ประมาณนี้เลย ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันเลยนะคะขออนุญาตปิดฝากระโปรงสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวมี่ปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็ขึ้นมาอยู่ในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆ ตัวปุ่มนะคะเป็นตัวปุ่มพุชสตาร์ทนะคะแบบนี้เลยนะตัวกุญแจเป็นประมาณนี้ค่ะ ตัวกุญแจน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ ตัวกระจกนะคะกระจกออโต้1บานแบบนี้เลยนะพี่ๆแล้วก็อีก3บานเป็นไฟฟ้านะคะตัวล็อกปุ่มเปิดปิดใช้ได้ปกตินะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะพี่ๆตัวล็อกเปิดกระจกอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 127,400 นิดๆเท่านั้นค่ะกับราคาเพียงแค่ 199,000 เท่านั้นค่ะพี่ๆท่านใดนะคะที่มีงบน้อยนะคะอยากได้รถไปขับหนูแนะนำตัวนี้เลยนะคะงบน้อยแถมรถสวยด้วยนะคะกับตัวสวิฟคันนี้ ตัวหน้าจอนะคะมี AM มี FM นะคะให้เรียบร้อยแล้วนะพี่ๆ แล้วก็ตัวแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้แบบนี้เลยปรับตรงนี้ได้เลยนะคะแอร์เย็นมากตัวเกียร์นะคะเกียร์เข้าได้ง่ายๆเลยพี่ๆลื่นๆไม่มีแข็งไม่มีเกร็งไม่มีตึงไม่มีอะไรเลยนะคะตัวเบรกมือเป็นเบรกมือแบบดึงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟนะคะมีตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟอะไรใช้ได้ปกติเลยนะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจเป็นตัวสวิฟคันนี้นะคะก็สามารถทักมาหามี่ได้เลยนะคะ 084-514-5493 นะคะตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยนี่ตัวที่ซีลยังไม่ได้แกะเลยนะคะตัวกระจกมีให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็มีช่องเล็กๆน้อยๆมาให้ตรงนี้นะคะแล้วก็มีช่องเก็บของอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะด้านในพี่ๆท่านใดที่สนใจก็สามารถทักหามี่ได้เลยนะคะ 084-514-5493 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะแล้วก็พี่ๆท่านใดนะที่อยากได้ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะคะ งบเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะทักหามี่ได้เลย 084-514-5493 นะคะตั้งงบไว้เท่าไหร่อยากได้ราคาประมาณไหนนะคะสามารถทักมาคุยกันได้ลองทักมาคุยกันก่อนนะพี่บอกเลยนะคะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นน่ารักน่ารักด้วยนะคะแล้วแถมราคาน่ารักอีกพี่ๆหนูบอกเลยนะคะปรึกษาไฟแนนซ์ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะมี่ดันให้พี่ๆได้ทุกเคสเลยนะคะแล้วก็สามารถลองเข้ามาดูรถหนูมีพี่ๆให้ทดลองขับได้ด้วยนะคะบอกเลยว่าพี่ๆนั่งคันไหนต้องชอบคันนั้นแน่นอนค่ะเพราะว่าที่แบบว่าที่มี่ให้พี่ๆทดลองขับเนี่ยคืออยากให้รู้ว่าโอเครถมันเป็นอย่างนี้นะถ้าขับมาแล้วมันจะประมาณนี้นะ ว่าสมรรถนะมันเป็นยังไงนุ่มไหมเบาะโอเคไหมว่าพี่อยากได้แบบไหนนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวมี่ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมทักมาหามี่ได้เลยนะคะ 084-514-5493 นะคะมี่ขอลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ